ดีค่ะ จุ๋มนะคะ วันนี้ขอนำเสนอเมนูเมี่ยงหมูสามชั้นค่ะ ทานพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดพร้อมผักสดค่ะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ต้มรากผักชี ใส่กระเทียม แล้วก็พริกไทยดำนะคะ ลงไปต้มจนเดือดนะคะ แล้วใส่หมูสามชั้นลงไปค่ะ เหยาะซีอิ๊วดำลงไปนะคะ หมูสามชั้นจะได้มีสีสันที่น่ารับประทานมากขึ้นค่ะ แล้วก็เพิ่มความหอมให้หมูสามชั้นของเรานะคะ โดยการเหยาะน้ำมันงาใส่ลงไปด้วยนะคะ นิดหน่อยค่ะ คนเครื่องปรุงให้เข้ากันนะคะ ใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติให้หมูค่ะ นั้นต้มประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ จนหมูสุกค่ะ นี่เลยหน้าตาแบบว่าสีสันหมูของเราน่ารับประทานมาก เสร็จแล้วค่ะ หมูสามชั้น ระหว่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดก่อนนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ทำน้ำจิ้มนะคะ ใส่พริกกระเทียมและรากผักชีนะคะ โขลกให้ละเอียดค่ะ ใครที่ชอบทานเผ็ดก็เติมพริกไปเยอะๆได้เลยนะคะ สูตรเด็ดของเราวันนี้เราจะใส่เป็นถั่วตัดเข้าไปด้วยนะคะ แต่ว่าถั่วตัดเนี่ยเราจะแช่ในน้ำอุ่นก่อนนะคะ เพื่อให้น้ำตาลละลาย และเวลามาตำเนี่ยถั่วจะได้ละเอียดตำละเอียดได้ง่ายขึ้นนะคะ โขลกส่วนผสมนะคะให้เข้ากันเลยค่ะ เพิ่มความหวานนะคะ ด้วยการเติมน้ำตาลปี๊บเข้าไปค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนนะคะ และตำส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งค่ะ โขลกให้ละเอียดเลยนะคะ ใส่ผงนัวค่ะ น้ำปลาหนึ่งทัพพีค่ะ บีบมะนาวลงไปประมาณสองลูกนะคะ ใครที่ชอบทานเปรี้ยว สามารถเพิ่มมะนาวไปได้เลยค่ะ แต่ว่าจุ๋มจะกินเปรี้ยวหน่อยนะคะ ก็จะใส่มะนาวไปเยอะหน่อยค่ะ เพราะว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยถ้าจะให้อร่อยนะคะ มันจะต้องมีรสเปรี้ยวหวานเค็มนะคะ ก็คือสามรสนั่นเองค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างนะคะ แล้วก็โขลกให้เข้ากันนะคะ ชิมดูก่อนนะคะว่ารสชาติใช้ได้หรือยังค่ะ อันนี้จุ๋มว่าขาดหวานไปนิดนึงค่ะ เดี๋ยวจะใช้เป็นน้ำตาลจากที่เราแช่ถั่วตัดนะคะ เติมเพิ่มลงไปค่ะ เพื่อเพิ่มความหวานให้น้ำจิ้มของเราค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ สูตรนี้คือเราจะใส่ถั่วตัดไปด้วยนะคะ เพราะว่าถั่วตัดเนี่ยจะช่วยเพิ่มความมันให้กับน้ำจิ้มของเราค่ะ คือจะบอกว่ารสชาติเนี่ยลงตัวมากๆเลยนะคะ นี่เลย น่าทานไหมคะ น่าทานมาก เห็นแล้วน้ำลายไหลซีดเลยค่ะ น้ำจิ้มฉ่ำมากจ้า น้ำจิ้มซีฟู้ดของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาหั่นหมูสามชั้นจะได้พร้อมเสิร์ฟค่ะ สามชั้นนุ่มมาก มันมากค่ะ แบบนุ่มๆยั่วๆเลยนะคะ อันนี้ก็คือจุ่มต้มประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ มันจะไม่เหนียวเกินไป แล้วก็ เนื้อกำลังดีนะคะ อันนี้ จุ๋มฝากไว้นิดนึงนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามช่องนะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้จุ๋มสำหรับการทำคลิปเมนูอาหารต่อไปค่ะ เมี่ยงหมูสามชั้นเสร็จแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า
สวัสดีค่ะ จุ๋มนะคะ วันนี้มีเมนูวันหยุดมาฝากอีกเช่นเคยค่ะ เป็นนะคะ เมนูวันนี้จะเป็นเมี่ยงหมูสามชั้นค่ะ ทานคู่กับน้ำจิ้มถั่วนะคะ สูตรเด็ดนะคะ รสแซ่บนะคะ เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็ใส่ถั่วตัดเข้าไปนะคะ เพิ่มความมันและความอร่อยนะคะ วันนี้เราจะทานคู่กับผักคอสนะคะ แล้วก็จะมีเป็น ผักชีค่ะนี้ หิวแล้วหน้ามันมากเพราะว่าเพิ่งทำเสร็จนะคะ แล้วก็ทานเลยนะคะ โอเค มาเริ่มกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นสามชั้นยั่วๆเลยจ้า ให้ดู น้ำจิ้มแบบว่า ฉ่ำมาก นี่จ้า ใส่ถั่วเพิ่มความมันเข้าไปนะคะอันนี้ ขอทานก่อนนะคะหิวมาก ชิ้นที่สองจ้ะ จะทานเป็นแบบว่า ห่อใส่ผักอย่างนี้ก็ได้นะคะ เราก็วางหมูสามชั้นลงไป แล้วก็ตักน้ำจิ้มราดไปเลยนะคะ อันนี้ แบบนี้ก็ได้นะคะ ใส่ผักชีไป อร่อย แต่แอบเผ็ดไปนิดนึงค่ะ เพราะว่าปกติจุ๋มจะเป็นคนไม่ไม่ค่อยทานเผ็ดนะคะ แต่ว่าโดยรวมนะคะรสชาติ สุดยอดน้ำจิ้มอร่อยมาก จำเองชมตัวเองเองเนาะ เดี๋ยวให้ดูอีกที ยั่วมาก แป๊บนึงนะคะเผ็ดมากเลย แต่อร่อยค่ะ คือเนื้อหมูสามชั้นจะค่อนข้างนุ่มนะคะ จะใช้เวลาต้มประมาณ ยี่สิบ นาที แต่ว่า จุ๋มจะเพิ่มความหอมโดยการใส่น้ำมันงาไปด้วยนะคะ ก็จะทำให้หมูเนี่ยมีกลิ่นหอมขึ้นนะคะ เผ็ดแต่อร่อย อร่อยมาก อิ่มมากค่ะ ทานไปครึ่งจานนะคะ ไม่ไหว แน่นมาก ใครอยากลองทำเมนูนี้นะคะ สามารถเปิดคลิปทำตามได้เลยนะคะ แล้วก็ทำแล้วรสชาติเป็นยังไงนะคะ มาเม้นบอกกันใต้คลิปด้านล่างได้เลยค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวมารอดูกันนะคะว่า อี พี หน้าจะเอาเมนูอะไรมาฝากค่ะ